ค่ะ นี่นะคะ ก็เริ่มเปื่อยแล้วค่ะ ใครอยากได้เปื่อยมากกว่านี้ก็ต้มต่ออีกนะคะ ตุ๋นต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ อันนี้ของปูว่าจะพักแล้วว่าจะปิดเตาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนเจอกับปูเป้แม่บ้าน UK นะคะ วันนี้ปูได้นี่ค่ะ เป็นซี่โครงหมูค่ะ ได้มาเยอะทีเดียว นี้เราได้มาจากร้านร้านเนื้อนะคะ ปูก็จะว่าจะมาตุ๋นเขานะคะทำเป็นซี่โครงหมูตุ๋นให้เขาเนื้อเขาเปื่อย ซึ่ง หลังจากนั้นเราจะสามารถไปทำอาหารเมนูอื่นได้นะคะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเลยนะคะ ก็เอาซี่โครงหมูที่เราได้นี่นะคะ ใส่ในหม้อเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยก่อนนะคะ ซี่โครงเรา หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่นี่ค่ะ เครื่อง ตุ๋นนะคะ อันนี้ก็หาซื้อได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไป อันนี้เดี๋ยวปูจะห่อผ้าแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่นะคะ เครื่องต้มตุ๋นปูก็ห่อใส่ผ้าเรียบร้อยแล้ว บางท่านอาจจะหาซื้อแบบที่เป็นซอง เป็นซองซองแยกมาก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ อันนั้นน่าจะสะดวกคือมีห่อมาแล้ว อันนี้ของปูก็ จะได้มาห่อเอง ที่ปูใช้จะเป็นแบบนี้นะคะ Mix Spice ของจีนค่ะ แล้วก็เติมน้ำนะคะ ใส่น้ำให้มันท่วม ค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำอีกสักหน่อย เพื่อนๆใส่ให้มันท่วมเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว ค่ะ ใส่ไปเลย น้ำมันหอยนะคะ ค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เกลือนะคะ เนี่ยเกลือปูใส่ประมาณนี้ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่พอประมาณค่ะ ค่ะ แล้วก็ คนๆทุกอย่างนะคะ ให้น้ำเข้า ค่ะ เกลี่ยๆสักหน่อยนะคะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะ เปิดเตาตั้งไฟเลยนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราก็จะตุ๋นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะอย่าลืมตักเอาฟอง ออกนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะยังไม่เน้นรสชาตินะคะเราจะตุ๋นให้เขาอ่า เปื่อยซิก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยจะมาปรุงรสอีกทีค่ะเพื่อนๆ เมื่อกี้นี้ลืมเติมรากผักชีนี่ปูใส่รากผักชีลงไปเลยนะคะ ใส่รากผักชีลงไปด้วยแล้วก็ใส่สามเกลือไปด้วยนะคะ ค่ะสามเกลอของปูเป็นสามเกลอที่เขาตำมาแล้วนะคะ ซื้อแบบที่สำเร็จแล้วก็เลยไม่ต้องตำค่ะเดี๋ยวเราก็จะตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ปูลดไฟลงเหลือไฟกลางนะคะเดี๋ยวเราจะตุ๋นไปเรื่อยจนเขาเปื่อยนะคะ ค่ะตอนนี้หมูตุ๋นซี่โครงหมูตุ๋นเราก็ได้ที่แล้วนะคะดูค่ะเพื่อนๆ เขาเปื่อยแล้วนะคะพอเขาเปื่อยได้ที่อย่างนี้เราก็ ปิดไฟแล้วก็พักไว้ให้เย็นเราจะทานเป็นซี่โครงหมูตุ๋นอย่างนี้เลยก็ได้นะคะหรือว่าเราจะเก็บไว้ไปทำกับข้าวอื่นหรือเลาะเอาเนื้อเขาออกไปผัดกะเพราก็อร่อยนะคะหรือเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆก็ปรุงรสชาติตามที่เราชอบได้เลยนะคะพอกะว่าเขาเปื่อยยุ่ยอย่างนี้แล้วนะคะ เปื่อยแล้วก็เขาก็จะเลาะออกจากกระดูกได้ง่ายนะคะไฟเราแรงไปแล้วก็ผ่อนไฟลงได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ นี่นะคะ ก็เริ่มเปื่อยแล้วค่ะ ใครอยากได้เปื่อยมากกว่านี้ก็ต้มต่ออีกนะคะตุ๋นต่อไปอีกเรื่อยๆนะคะ อันนี้ของปูว่าจะพักแล้วว่าจะปิดเตาแล้วนะคะค่ะเพื่อนๆซี่โครงหมูตุ๋นเราเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถทานแบบนี้กับน้ำจิ้มได้เลยนะคะหรือว่าเราจะเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวหรืออะไรก็ได้นะคะ นี่นะคะเราก็จะมา เอาเนื้อตุ๋นเราซี่โครงตุ๋นเราก็จะเลาะเอาเนื้อออกนะคะไปทำอาหารวันนี้ปูก็ไม่ได้ทำเมนูที่มันยุ่งยากนะคะ อุ๊ย ปูทำอ่าเป็นข้าวหน้าหมูตุ๋นทานกับน้ำจิ้มธรรมดานี่นะคะ ด้วยความที่ ไม่อยากทำอะไรที่มัน เป็นผัดเป็นอะไรมากนะคะ แล้วก็จะแบ่งไว้เหลือไว้ทำเกาเหลานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะก็คือหมูตุ๋นที่ ปูตุ๋นไว้นะคะซี่โครงหมู เดี๋ยวเราก็จะไปใส่จานรับประทานค่ะสำหรับซี่โครงหมูตุ๋นของเราวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเสิร์ฟแบบนี้เลยก็ได้ หรือเพื่อนๆจะไปทำอาหารแบบอื่นก็ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปูเป้แม่บ้าน UK ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย